นี่การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เป็นของดี ดียังไงเพราะดีเราจะได้ไม่ประมาท ก็จงอย่าคิดว่าอายุของเรายังน้อยเราจะไม่ตาย แต่คิดอย่างนี้ก็ผิดการที่นึกถึงความตายต้องนึกอยู่ทุกขณะจิต ว่าเราจะตายเมื่อไรก็ได้ นี่ก่อนที่เรานึกว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางไปให้มันเหมาะสม เพราะเวลานี้การเกิดมาเวลานี้รู้สึกว่าเป็นโชคดีมาก พระศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เว้นไว้แต่เพียงว่าเราไม่ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู กลายเป็นแกะดำในพระพุทธศาสนานั่นแหละความทุกข์มันเข้ามาถึงใจ พอเรารู้แล้วว่าเราจะตายก็ตั้งใจไว้มันเป็นของไม่ยาก ถ้าเราไม่อยากไปอบายภูมิเราก็รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ อันนี้ถ้าเรารักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเราก็ไม่ไปอบายภูมิ เรามีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ ถ้าเราอยากจะเป็นเทวดาแล้วก็ทรงหิริละโอตปะ หิริแปลความละอายอายต่อความชั่ว โอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ นี่คนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก็หาทางเลือกแบบนี้ อาการที่เราจะต้องเลือกก็เลือกอยู่ทุกวัน หิริความละอายต่อความชั่วขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างเราไม่ทำโอตปะเกรงกลัวผลต่อความชั่วใจผลเป็นทุกข์เราก็ไม่ทำเพราะกลัวมันจะแล้วนี่ กลัวแล้วเราจะทำยังไง ความชั่วต้องมีทั้งสองอย่างคือทั้งฝ่ายวินัยได้แก่ศีลและฝ่ายธรรมะ ธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นอธรรม เป็นธรรมให้เกิดความทุกข์ตัวอย่างเช่นนิวรณ์ห้าประการเราก็ไม่ยอมคบ ถ้าเราไปคบนิวรณ์ห้าประการเข้าถึงแม้ว่าเราไปขาดศีลเราก็ไปอบายภูมิได้เพราะจิตมันมัวหมอง นี่การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ดีอย่างนี้ถ้าเราต้องการจะเป็นพรหมเราก็ทรงสมาธิจิตให้เข้าถึงอารมณ์ฌาน แล้วทรงฌานไว้ตลอดเวลา ตอนนี้ถ้าหากว่า เราคิดว่าที่การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีหรือพรหมก็ดี ย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จกล่าวคือไม่สามารถจะทรงความสุขได้ตลอดกาลตลอดสมัย มันสุขชั่วขณะเราก็กลับมาหาแสวงหาความทุกข์ใหม่ ในเมื่อบุตรหมดบุญวาสนาบารมีเราไม่เอาเราก็ตั้งใจไปพระนิพพาน การจะไปพระนิพพานก็ตั้งใจเอามรณานุสติกรรมฐานขึ้นเป็นเครื่องตั้งหน้า การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงตัวเราจะต้องตาย ถ้าเราหวังจะอาศัยใครเข้าไปที่พึ่ง เราก็ต้องนึกว่าที่พึ่งของเราผู้นั้นไม่ช้าท่านก็ตายเหมือนกัน เมื่อเราหวังจะเอาวัตถุส่วนใดเป็นที่พึ่งก็จงรู้สึกว่าวัตถุส่วนนั้นในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกัน ไม่มีอะไรทรงตัว นี่การที่เราจะเข้าถึงที่พึ่งได้จริงๆก็ต้องเข้าถึงตัวเองเป็นสำคัญ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรปิยา อัตตาหิสุทันเตนะนาถังละปติทุนพัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วเราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยาก นี่เป็นพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือน